เอาละครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ OnePunchMan จะมาแปล skill เกริวกันซุปนะครับ คนที่เล่นเซิร์ฟจีนเอ่อจีนหลักก็คงจะรู้ skill กันอยู่แล้วแหละนะ แต่ว่าเอาเป็นว่านี้เดี๋ยวผมจะมาแปล skill สำหรับคนที่ยังไม่รู้แล้วกันนะครับ ถามว่าถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมบอกได้เลยครับว่า ไม่แน่นอนครับผม <laughs> ก็ ลองเล่นกันดูแล้วนะ ถือว่าเป็นตัวที่แบบ แจ่มว้าวนะครับ ตอนนี้พลังอยู่แค่ที่ล้านห้านะ ถือว่าเป็นพลังเด็กๆนะครับ เด็กอนุบาล ก็ยังยังอ่อนกว่ากาโร่นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับให้เวลาเขาหน่อย เพราะตอนนี้เขาเพิ่งสามดาวนะ กำลังจะเก็บดาวที่สี่นะครับ เป็นไปได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าแบนเนอร์ค่อนข้างดีนะ แถมแถมชิปให้นะครับ แล้วก็ตอนนี้แบนเนอร์ยังไม่หมดนะ ถ้าใครเล่นเซิร์ฟผมก็สามารถมากดกันได้นะครับ แล้วก็มาแชร์ว่า เก่งและเกรียนแค่ไหน บางคำก็จะเป็นคำที่ผมคิดเองนะครับจาก skill โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกัน skill ที่เอ่อหนึ่งเลยนะครับ skill โจมตี โจมตีธรรมดาครับ ไม่มีอะไรผิดแปลกไปนะครับ ทำ damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับพลังโจมตีครับผม แล้วก็ถ้าไม่ตายนะครับ อันนี้จะดีตรงที่ว่าไม่เสียลูกไฟนะครับผม แล้วก็โจมตีศัตรูทั้งหมดครับ ด้วยการโจมตี ห้า ครั้ง ทำ damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่ศัตรูทั้งหมด แล้วก็เพิ่ม buff ให้เพื่อนแถวเดียวกันนะครับ อันนี้ผมขอใช้คำพิเศษของผมแล้วกันว่าเป็นการบ้าคลั่งพิเศษนะครับนะ มันจะเป็นสีแดง เดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันหลังจากแปล skill ครบแล้วนะครับ มันจะเป็นบ้าคลั่งพิเศษนะครับ เป็นสีแดง เพิ่มพลังโจมตี ให้กับเพื่อนอะ หรือตัวเราเองนะ เพราะว่าเราก็ได้ด้วย อืม เป็น พลังเพิ่มพลังโจมตีครั้งแรกนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยทีเดียวเชียว แล้วก็สามารถติดขีดได้ด้วยนะครับ ถือว่า อ่า ค่อนข้างแรงเลย อ่า เข้าไป skill ที่สามครับ skill ที่สาม เป็น skill passive นะครับ turn แรกครับผมเริ่มมาจะลดพลังโจมตีศัตรูลงนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn เลยนะ ศัตรูทุกตัวนะครับ พลังโจมตีลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ turn ที่สองนะครับ อ่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าเอาเข้า Google แล้วมันแปลไม่ครบนะ มันบอกว่า อ่า ได้รับ damage ลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่บอกว่าแค่เกริวกันซุปหรือว่าเพื่อนทั้งทีมนะครับ แต่ผมขอเดาไว้ก่อนแล้วกันว่าเป็นเพื่อนทั้งทีม เพราะว่าแค่เกริวกันซุปมันจะดูไร้ประโยชน์เกินไปนะครับ สำหรับตัว เอส เอส อาร์ บวกนะ ขอเดาไว้ว่า ลด damage ให้ทั้งทีม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ turn ที่สอง turn แรกลด damage ศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม แล้วก็ไปกันที่ skill ขายดีนะครับ skill พิเศษของเขานะครับ เอ่อ ถ้าไม่สมบูรณ์นะ ถ้าชะตาไม่สมบูรณ์นะครับ จะเพิ่ม Energy สาม อืม ก็คือเพิ่มลูกไฟ สาม นั่นแหละ แต่ถ้าชะตาสมบูรณ์นะครับ เอ่อ เมื่อทีมของเรานะครับถึงแก่ความตาย <laughs> ถึงแก่ความตายเมื่อไหร่นะ หรือได้รับ damage รุนแรงนะครับ จนเลือดเหลือหนึ่ง อ่า เกริวกันซุป ก็จะ skill ทำงานนะครับ อันนี้ก็เป็นคำพูดผมอยู่ดีนะ ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยแปลออกมามันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ผมขอใช้คำว่า ทำให้เพื่อนอยู่ในรังไหมแล้วกันนะ มันจะมีโล่ขึ้นมาครับผม แล้วก็ศัตรูจะตีเข้าแค่หนึ่งนะครับ เมื่ออยู่ในสถานะรังไหมนะครับ จะไม่ได้รับ damage นะครับ แล้วก็รังไหมเนี่ยจะหายไปหลังจากโดนโจมตีสี่ครั้ง ก็คือคุณจะตายหลังจากโดนโจมตีครั้งที่ห้า น่าจะใช่แบบนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่ยังไงก็พิมพ์มาได้นะครับ ว่า เอ้ยพี่มันไม่ใช่นะ โดนตีสี่ครั้งแล้วโล่หายเลือดมันจะกลับมาเต็มร้อยหรืออะไร โอเค ตามนั้น ก็ขอเดาไว้ก่อนว่าโดนตีสี่ครั้งแล้วรังไหมหายแล้วกันนะครับนะ แล้วก็ตายสิ้นพระชนม์ลงในที่สุด แต่ถ้าไม่ตายนะครับ รังไหมตีโดนไม่ครบสี่ที รังไหมก็จะเพิ่มเลือดให้เรานะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อืม ซึ่งหนึ่งคนน่ะสามารถใช้ได้สองครั้ง ก็คือทั้งทีมอะ ไม่ว่าจะเป็นเกริวกันซุปก็สามารถอยู่ในรังไหมได้สองครั้งนะครับ กาโร่อยู่ในรังไหมได้สองครั้ง ยุงอยู่ในรังไหมได้สองครั้งนะครับ ซอมบี้แมนอยู่ในรังไหมได้สองครั้ง บวกกับตายเกิดอีกก็ไม่ต้องตายกันแล้วนะครับวันนี้ แล้วก็จะมีทัศมากิอยู่ในรังไหมได้สองครั้ง แล้วก็หมาเฝ้าบ้านแมนอยู่ในรังไหมได้สองครั้งนะครับ ก็คือทุกตัวในทีมอยู่ในรังไหมได้สองครั้งนะครับ แล้วก็การโจมตีสี่ครั้ง อืม โอเค ตามนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะ หาเพื่อนตียากแล้วครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครเล่นแล้วนะ อันนี้ก็พลังมากกว่าผมนะ แต่ว่าตัวเขาค่อนข้างกากกว่า เยอะเลยแหละ ไม่ใช่ค่อนข้าง ยังไงลองตีก่อนแล้วกันนะครับ มันจะจบไว เราจะตีคนเก่งกับคนกากเพื่อให้ดูว่าสถานะรังไหมมันดีแค่ไหน อ่ะฮะ เดี๋ยวเอาเป็นเร็วเหมือนเดิมแล้วกัน แต่ว่าเปิดแอนิเมชันเกริวกันซุปนะ เพราะว่ามาตัวแรกเลย ปลาหมึกน้อย แปะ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  นี่นะครับ บาร์ข้างพิเศษเป็นสีแดงนะ เดี๋ยวใครจัดทีมผมเป็นอย่างนั้นวะนะ ปิดแอนิเมชันไปครับ กาโร่สองล้านนะ จำไว้นะครับ สองล้านสาม เดี๋ยวเราจะลองสลับไปให้เขาอยู่บาร์ข้างข้างหลัง ทัศมากิ โอเค จบแล้วครับ ยังไม่ได้ดูรังไหมรังเหมยอะไรทั้งสิ้น <laughs> เดี๋ยวผมขอสลับทีมก่อนนะครับ เพราะว่ายุงนะครับ ตีลงแค่ตัวเดียวนะ เราใช้บ้าข้าง บ้าข้าง บ้าข้างพิเศษมันจะไม่ค่อยคุ้มนะ ผมเลยว่ากาโร่น่าจะคุ้มกว่า เมื่อกี้กาโร่สองล้านสามครับ เดี๋ยวขอตีตัวนี้ก็แล้วกัน พลังมากกว่าเดิม แล้วก็ทีมค่อนข้างแข็งแกร่งนะ พลังมากกว่าผมหกล้านเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน มาถึงเขาจะซัดหน้าทัตสึมากินะ ถ้าครบห้าครั้งนะครับ ก็จะได้ดูในสถานะรังใหม่กันเลย ไม่ครบครับผม โอเค นี่สถานะรังใหม่นะครับ กันตีอีกสามครั้ง แสดงว่าเขานับตีแรกด้วย โอเค เรารู้เพิ่มละ กาโร่สองล้านสามนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม เป็นหกล้านหนึ่ง แล้วทีมนี้เก่งกว่าทีมเมื่อกี้นะ เอาเป็นว่า damage เวอร์เวอร์ ทัตสึมากิเท่าไหร่ครับ ทัตสึมากิเบากว่าเมื่อกี้ไม่แปลกใจนะ เพราะว่าทีมนี้เก่งกว่าทีมเมื่อกี้เยอะมากนะ แล้วก็อันนี้ตาผมสอบถามเพื่อนๆบ้างนะครับ ไอ้นี่หาจากไหนครับ ใครเล่นเซิร์ฟไทยช่วยบอกผมทีนะ ว่าไอ้ลูกลูกกลมๆม่วงๆที่ผมคลิกคลิกอยู่เนี่ย มันหาจากไหนนะครับ ผมลองหาแล้วนะ เปิดไม่เจอนะครับนะ ใครที่รู้ก็ช่วยแนะนำผมนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าไอ้ลูกม่วงๆนี่หาจากไหน จะได้ทำให้ทีมเก่งขึ้นอีกนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูแบบเงียบๆกันก่อนแล้วกัน นี่มันโจมตีผมละ ตอนนี้ก็ทัตสึมากิรังใหม่รอบสองแล้วนะครับ หลังจากนี้ทัตสึมากิจะไม่มีรังใหม่แล้วก็จะตายห่านะครับกลับมาเลือดเต็มแล้วนะครับ เป็นใน turn ของตัวเอง แต่ว่าตอนนี้สถานะสถานะรังใหม่ของทัตสึมากิหมดแล้วนะ ก็คือถ้าทัตสึมากิตายอีกรอบหนึ่งเขาก็จะขึ้นสวรรค์นะครับ แต่เพื่อนของผมทุกตัวยังไม่ได้ใช้สถานะรังใหม่เลยนะ ก็คือโอเคจบละ ก็คือสองครั้งต่อหนึ่งคนนะครับ แต่ตอนนี้เราไปดูทีมโหดๆกันเลยดีกว่า ไปตีอันดับท็อปๆเลยนะครับนะ เราจะได้เห็นว่าสถานะรังใหม่อ่ะมันทนกันโจมตีได้จริงๆนะครับ ตีที่หนึ่งเลย พลังแปดสิบล้านนะครับ ห่างจากผมสิบล้านนะ <laughs> มาดูว่าสถานะรังใหม่มันจะทนมือทนเท้าขนาดไหนนะครับ ยืนกับที่หนึ่งที่ห่างกันเจ็ดล้านเลยนะ เจ็ด เจ็ดสิบล้าน หรือเจ็ดล้าน ไม่แน่ใจ ตกเลขนะครับ ดูต่อยทีเดียวตายครับ สถานะรังใหม่ออก ทอมมี่แมนสถานะรังใหม่ออกครับ แต่ยังทนได้อยู่นะครับ แข็งแกร่งครับ อาซอมบี้แมนดับครับ <laughs> โอเค ดับทั้งทีมครับ เป็นสถานะรังใหม่หมด แต่ว่าเราก็จะยังต่อต้านได้อยู่นะครับเราจะทำให้เลือดเขาลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้หรือเปล่านะครับ เรามาดูกัน ทุกคนฟื้นเลือดกลับมาหมดนะครับ โอเค สถานะรังใหม่ที่สองของยุงออกแล้วนะ อืม damage damage ค่อนข้างประทับใจนะครับ แต่ว่าตีเขาไม่เข้า มันพลังห่างกันเกินไปนะครับ ขอแค่ตรงนี้สีแดงลดมาหนึ่ง ผมเท่ากับว่า win แล้วครับ เพราะว่า มันเป็นข้อพิสูจน์นะครับว่า เอ่อ star ของเกริวกันซุปมันดีจริงๆนะครับ ตีกันพลังห่างขนาดนี้ทำให้เลือดลดได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ยุงผมดับแล้วนะครับ เพราะว่าสถานะรังไหมหมดแล้วนะ อยู่ได้ถึงสอง turn เลยนะครับ Amazing จริงๆ สถานะรังไหมมันสุดยอดจริงๆครับ แต่เลือดเขายังไม่ลดเลยนะครับ <laughs> เลือดยังไม่ลดแม้แต่หนึ่ง เคหมาเฝ้าบ้านแมนใช้โควต้าหมดแล้วครับ ขึ้นสวรรค์ โอ้ค่อยๆตายเรียงตัวครับ อยู่ได้สอง turn เลยนะ ถือว่าน่าประทับใจครับ อืม น่าประทับใจครับผม เป็นแบบว่าถึกทน ก็คือการันตีนะครับ ไม่ว่าจะสู้กับใคร ก็อยู่อย่างต่ำสอง turn นะครับ สู้กับใครบนโลกใบนี้ก็ได้นะ โอเคครับ พี วี พี จบไป เดี๋ยวเราไปดูสถานะ พี วี อี กันดีกว่าว่า อ่า มันก็ไม่ได้แตกต่างนะครับ แต่ว่าก็ตีกับพวกบอสเนี่ย ก็จะดีตรงที่มีสถานะบ้าคลั่งพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมกด skip แล้วกันนะ จะได้ไม่นานนะครับ นานเกินไปก็จะน่าเบื่อนะ เดี๋ยวดู damage ล่า เอ่อ damage ตอนสุดท้ายแล้วกันว่าจะเท่าไหร่ ขอดูตอนแรกก่อนแล้วนะครับ ว่ากาโร่จะทำ damage ถึง สิบ ล้านไหมนะครับ ไม่ถึงครับ ไม่ใกล้เคียงเลยนะครับ ได้แค่หกล้านแปดเอง ทัศมากิ สิบ ล้านนะครับ ถือว่ารอดอยู่ ยุง สามล้านเก้านะครับ เพราะว่าไปอยู่ด้านหน้าด้วย โอเคครับ ก็ไม่ต้องกลัวตายนะครับ กด skip ได้เลย เพราะว่ายังไงก็มีสถานะรังใหม่คอยอุดหนุนอยู่แล้วนะครับ ก็ตีได้แนวยาวๆครับผม damage จะอยู่ที่ สิบ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านร้อยเก้าสิบล้านนะครับ ไม่เยอะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมตีไปห้าทีไม่ทราบว่าตีได้ไงครับ ไม่ทราบว่าคุณไปเอาตัวมาจากไหนนะครับ <laughs> ไม่รู้นะก็นั่งเล่นไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าผมหยุดเล่นไปนานเขาคงแจกตัวนะ โอเคครับเกริวกันซูก็ มีชะตาอยู่เท่านี้นะครับผม เต็มสิบผมให้เท่าไหร่ผมให้ผมให้ เก้าจุดห้า เลยนะครับดีกว่าตัวที่ผ่านๆมา แต่ก็อย่างว่านะครับเป็นตัว เอส เอส อาร์ บวกนะ ชะตาก็ต้องดีเป็นธรรมดานะครับคือ มันป้องกันได้หลายอย่างจริงๆนะมัน counter meta นะตอนนี้เลยนะครับว่า แบบ เออผมไม่ตายครับ แล้วคุณจะทำไมอะไรทำนองนี้นะ ก็ เพื่อนๆอย่าลืมบอกผมนะครับว่าไอ้นี่เปิดยังไงนะ ใครที่เล่นเซิร์ฟไทยนะครับ บอกผมด้วยนะครับว่าต้องหาพวกนี้ให้ครบหรือเปล่านะครับเราจะสามารถเอาไปใช้ได้นะ หรือว่ายังไงนะครับยังไงก็คอมเมนต์ช่วยบอกผมหน่อยนะครับคลิปนี้แปลสกิลสกิลเกริวกันชูผมก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม